มาเปิดมาพัดจวดแท้
ฝน แต่ฝนมาพี่น้องเลย สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีที่สุขุสุคนพี่น้อง สบายดีสุขสุคน
ยามแลง
ยามแลงแรง แสงแดดกระบอกมีพี่น้องเลย ก็ยา
จวดแท้
จวดใส่จวด จวดมือหับลูกสาวก่อนพี่น้องเลย
อะไรสิมานำ
พันเราสิมานำไหน ผมเมื่อนอนน้ำน้อง จะคืนเลยพูดเนี่ยหลายคืนแล้ว เมื่อเอามา นอนบันปังพ่อแม่ก่อน ลูกสาวบ่อยู่ก็เหงาพี่น้องเอ้ย
ทาง
ทางบ่เว้า มีแต่คุ้ม ลูกสาวบ่อยู่ก็คิดฮอดลูกพี่น้องเอ้ย
กลางเว้น กลางเว้นบ่ได้เมือยากเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ก็
ก็เลย
เฮ็ดบอลจอดรถวิโก้เขายาวฮักแล้วพี่น้องเอ้ย วิโก้
จอบเมื่อเอายามมื้อแลง
แม่น เลยจอบ
ฝนตกทางใดนี่ก็ได้ตกยากมันหักบ่เฮิง
เนาะพอดีแผ่นลาย ทำให้เถิงสีแห้งสีอันนั้นอยู่
ลื่น
สีลื่น โอ้ยมันใหม่เข้าตาแล้ว
โอ้ยทางเว้น
เออมันออกแล้วได้ทำยังไงพอดีเลยแล้ว เอาตาโล่กันแล้ว
เมื่อ มาหน่อยสองโตก่อน มาหน่อยก็มาใหญ่
ลูกอยู่กินฮอดลูกพี่น้องเอ้ย
ที่จริงนะตะเวนบ่ทันตกดินดอกพี่น้อง เพราะว่ามันมืดฝนเลยฝนตก
6 โมงยัง5 โมง 46
โอ้ปกติมันก็บ่ทันได้ตกดินตะเวน เอามืดฝนเลย
6 โมงปลายเนาะเป็นช่วงนี้ เพราะว่าตะเวนยังเที่ยง เว้นลงมา
ยังอยู่เทิงปลายไม้อยู่ดอก
ของตลาดมา มาใส่พ่อใหญ่ อ้าว อีน้อยไปไหน
กรุกกริก วิก ตึง ห้วย
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห ฮาเตอ สิไปหลุดเสาอีกแหละ มักขนาดเสาน่ะนะ ฮาเตอ เห็นพอดามาแห่งพันล้าน ย่างไปดู เห็นพอดามาแห่งพันล้านบ่เดี๋ยวนี้ ฮะ ไปดิป้าลุงก่อน พี่ พี่น้ำอ่อนพี่ ไป มาหน่อยนี่ มาหน่อยก็มาใหญ่ พอดาว่า โอ้ย มือหามาหน่อยก็มาใหญ่ก็ว่าซั่น
ไปว่าเลยนะ หมอว่า
พอดามาเอาอีร้อยได้
ไปมาเอาอีร้อยมานอนบ้านปังนะลูก มาหันสิให้เอื้อยเมือบ่ หันสิให้เอื้อยเมือบ่
ให้น้องนะลูก นั่นน่ะน้องอย่าเอาใส่น้ำนะ โอ้ย มามึงเอ้ย มันอยากเตะได้ใส่ส่งนะ
เอื้อย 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 ถามน้องนี่
ร้อย อ่ะ โอ้ ไอ้น้องลูก ไอ้น้อง อีร้อยนะ ใหญ่แล้วก็ได้ ไอ้น้องใส่ หมอก็อยากใส่ ให้น้องมันก็ถูก
เนี่ยกันพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เอื้อยกับเด็กน้อยกว่าน้อง
<laughs> อาบน้ำแล้วลูกละ อาบแล้ว เต็มตีน
ทำลูกพงกูสิเบิดแล้วนะ
โอ้ย แม่นของแท้
แซ่บบ่ ก่อนหน่อย แซ่บบ่ เฮ้ย อีกได แซ่บบ่ เออ จักว่าอีหยัง โอ้ เก่ง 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 เยี่ยม เยี่ยม คันแซ่บนะ เยี่ยม เอา เยี่ยม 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 ต้มใส่ไข่บ่
ไปร้อยเมื่อไป โอ้ ได้ส่งงามเนาะ
ส่งงามอีหลีนี่
คนก็งาม
ยาว
ໃຈລູກໃຈ ເອົ້າ ໃຫ້ເບິ່ງຊື່ໆ <laughs> ບໍ່ແມ່ນວ່າອັນຊິເອົາໃຫ້ເລີຍໃດ ให้เบิ่ง โอ้
ทำกิน
ก่อนหน่อยนี่
กินหยัง
โอ้
โอ้ย ไปกินข้าวผัดพ่อสินก่อน
โอ้ พ่อสินผัดข้าวว่าซั่น ไผไปไสเบิดคือใส่หม้ออยู่ บ่ ไผไปไสเบิดคือใส่หม้อย ผ้าตัง ผ้าตังบ่เหลือเลยพี่น้องเอ้ย ปิวไปหมดแล้ว
จักโมงล่ะ
6 โมงยัง
ไปกินหมูกระทะ
โอ้ย ฝนก็สิมา
เออ บ่ทันสิเลี้ยง
หำสิเลี้ยงบ่
ใครตัวมัน
<laughs> ตัวใครตัวมันว่าซั่น 6 โมงแล้วตอนนี้นะ
บ่มีเงินพอกี่ ไปกินหมูกระทะ
กินแล้วก็ขอล้างจานนี่เด้อ บ่มี
เงินจ่าย
<laughs> บ่มีเงินจ่ายบ่ สิล้างจานแทนบ่ พู้นแหล้ว ฮ้านเขาเลิกพู้นแหล้วจั่งสิได้กลับ เขาเจ้าก็สิให้เฮ็ดอยู่บ่จักแหล้ว โอ้ คันหลายคนเขาเจ้าก็บ่ไหวคือกันแหล้ว <laughs> ระดับละคนเนี่ยเขาเจ้าสิฮับอยู่ เออ สมมุติไปเบิดทีมนี่ โอ้ ขี่รถรีโว่อย่างดี <laughs> เออ บ่มีเงินจ่าย โอ้ย ย่านเขาเจ้าบ่ฮับอยู่ จักแล้ว เขาเจ้าสิเอาไว้หลายมื้อนะ
เห็นวีนะวี บอกให้วีให้ บอกว่าวีมาบ่ร้อย
โอ้
เอง
โอ้
เอ้ย นั่งขัดแค่ถาม
อาบน้ำเรียบร้อยบ่จัก โอ้โธ่
อาบแล้วเบิดแล้ว ทั้งเอื้อยทั้งน้อง
เก่งเนาะ
เก่ง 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 เก่ง
กินข้าวหลายเก่งอีหลี
มันฮ้อน ป้อนนำบ่ทัน อ้าปากก็คือลูกนก
<laughs> เออ อ้าเอา อ้าเอา เออ
บ่วงก็พอยังบ่ทันมัน
<laughs>
พอมันยัง
โอ้
หิวมาแต่ไสเดี๋ยวนี้
เออ
อุลุดอุลุด
<laughs> ปานป้อนลูกนกเลยจ้ะ โอ้ย เว้าไปแต่หัวอีหลีพี่น้องเอ้ย ลูกนกน้อยบ่นี่นะ ว่า ลูกนกเอี้ยงน้อยบ่นี่นะ อับเอา อับเอา
โอ้ย กบเฒ่าห้อยพัง
เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยผม
เอาดีๆ ลูก มันบ่ถึง
โอ้ เพิ่นกินข้าวเก่งได้เดี๋ยวนี้
เก็บเอาลูก เก็บเอา
โอ้ เก่งอีหลีบักหำน้อยเนี่ย
ใส่ถ้วยได้นี่ เก็บใส่ของเจ้านี่
เก็บใส่จอกบักหำนะลูก
อ้าว มันก็บ่ใส่แล้ว เอื้อยตัดก้น
ว้าย เหี่ยหมด
เก็บใส่
ฮะ
ลุยออกคือเก่า
หาแนวใส่ให้น้องแน่ลูกเนี่ย กระป๋องนะ นี่นะ กระป๋องขนมนะ มาให้น้องเก็บใส่นะ นี่ละเนี่ย อันนึงเนี่ย ไก่ลาย
มันลงมาเองมัน
มันลงมา มันเห็นคนอยู่ไสมันไปหั่นได้ไก่นะ ฮู้จักผู้เจ้าคือหยังนี่ตั๊ว
ตื่นนอนมามันก็โหลงมาเบิด
หางยามมื้อแลงคือนอนพุ้น เออ
จะมาทำขึ้นได้นี่
สีมืดๆ ดีบ่
สีมืดเขาขึ้น
<laughs> เออ ฮู้จักเฮือนฮู้จักฮังขนาดเนาะ
บัดนี้ ตะกี้บัดนี้เพิ่งพากันย่างตามทาง
เออ
ถัดมาอัดปิดประตูเขาก็ลอยมานี่ ลอดออกนี่
ฮู้จักหนทางโค้งเข้า
ลวนนะเฮ้ย
เห็นยังนะน้อย
เอาอีกลูก
อำ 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 อำ
ใช่ บ่ได้เห็นปลาเลยดิ
<laughs> มีแต่ก้ม
โอ้ย เมือปลามันก็
เมือปลามันก็
ไอ้วินสิเมือไหนละ ไอ้วินสิเมือไหน
นี่เอื้อยไปแล้ว เออ มันสิเมือปลาเลย
แนมนำได้ เอ้า ให้ เออ บ่ให้เอื้อยเมือได้นะพี่น้องเอ้ย ง้อเลยเด้หั่น
โอ้โห ย้อนไปขึ้นรถนะผู้
ง้อเลยเด้หั่น
เมือปลามันโลด
เมือปลามันก็
เป็นตาสิแฮงอยู่ฝน
เนาะ ฝนบ่ตกบ่
ตกหั้นแหล้ว มาทางนี้เนี่ยบ่มีฮอดฝน แผ่นดินลายแหล้ว
เงียบๆ เงียบๆ ลงมา
เออ มันหักมาคราวเดียวมันก็ไปเลย คันมันเฮิงเนาะ ห้วย มันก็สิพอดีเปื้อน พอดีลื่นอยู่ดอก
บ่ได้มืดตัวทางนั้น
บ่ บ่ ตกบ่แฮง ย่านมันตกลงทางหนองบัว มันครึ้มบ่ กายบ้านได้ค่อยไป
ตอนเที่ยงพอมืดมาทางนี้ผ้าห้อง
โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องบอกไป สู่คู่สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ย มาหาลูกสาว ลูกสาวสิเมือนำหรือบ่แล้วนี่
ไปไปปะลูกเร็ว
จ้างก็จะซื้อเมือนำ
อะโถ
อยากได้ 100 ล้าน อย่ามาสิเซ่ มี
<laughs> โอ้ย ลูกสาวก็จะได้ 100 ล้านพอ
ล้านพอได้แล้ว
เจ้าสิเมืออยู่บ่ลูกหละ เดี๋ยวข้อยมีอยู่ล้านหนึ่งนี่นี่ <laughs> สิเมือนำพ่ออยู่บ่เนี่ย
จ้างข้อย
พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สำบายดี